สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุทาหรณ์คู่รักสูงอายุกินข้าวผัดค้างคืนในตู้เย็นก่อนทรุดหนักดับสลดหนึ่งราย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนอุทาหรณ์เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุการณ์สุดสลดหลังมีคู่รักสูงวัยนำข้าวผัดที่ถูกแช่ไว้ค้างคืนในตู้เย็นออกมาทานก่อนที่ต่อมาทั้งคู่จะมีอาการป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลสุดท้ายต้องจบลงอย่างน่าเศร้าโดยรายงานระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองหนานถงมณฑลเจียงซูประเทศจีนโดยมีคู่สามีภรรยาสูงวัยที่ทั้งคู่นั้นมีอายุกว่า แปดสิบ ปีแล้วแต่ก็ยังมีสุขภาพที่ดีอย่างไรก็ดีวันหนึ่งครอบครัวก็ต้องรีบนำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเนื่องจากพวกเขานั้นมีอาการอาเจียนและท้องเสียอย่างฉับพลันแต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลตากับยายก็ยังไม่ดีขึ้นทั้งคู่จึงถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอื่นอย่างเร่งด่วนแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของคุณยายไว้ได้ส่วนอาการของคุณตานั้นพบว่ากรดแลคติกพุ่งสูงเกินปกติถึงห้าเท่าส่งผลให้คุณตาช็อกไปชั่วขณะแต่สุดท้ายแพทย์ก็ทำการช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทั้งนี้ทางแพทย์เผยว่าทั้งคู่กินข้าวผัดไข่ที่แช่ไว้ในตู้เย็นทิ้งไว้ข้ามคืนก่อนที่ต่อมาจะเริ่มอาเจียนและท้องเสียซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นภาวะติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรียทำให้อวัยวะหลายส่วนล้มเหลวขณะเดียวกันแพทย์ได้เตือนถึงการนำอาหารไปแช่เย็นว่าการแช่เย็นทำได้เพียงแค่ชะลอการแพร่พันธุ์ของแบคทีเรียเท่านั้นและยังต้องระวังถึงแบคทีเรียไซโครฟิลิกซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายแนะนำว่าอาหารค้างคืนในตู้เย็นต้องอุ่นก่อนรับประทาน สองถึงสาม นาทีโดยเฉพาะผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำเช่นผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์เด็กและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ